ภาคีชี้เป้า
ตื่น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  ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วง Weekly Mix by เซียวโต
<laughs> อ๋อแทนที่ของพี่อาร์ตไปก่อน
เอาจริงๆนะหรือว่าเราต้องงอกช่วงนี้มาจริงๆวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งงอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่มี
อ๋อเพราะช่วงเว้นๆนี่แต่ว่าช่วงปลายปีถึงต้นปีนี่เขาแบบหนักทุกสัปดาห์
นี่ขนาดบอกว่าไม่มีนะ
ไม่มีเท่ากับ
เดินมานี่คือโหไม่มีพี่โดนไม่มียังไงก็ไม่มี
2 กล่อง
แต่เอาเป็นว่าแต่ว่าจริงๆมันมีอีกกล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยถามทางร้านว่าทางร้านจะเอามาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้มี เกตเตอร์โลโบงานที่บิสเวย์จับมือกับ ค่ายนี้โมโช
โมโช
ก็ออกเกตเตอร์1ใบซึ่งตอนนี้เขาออกชินเกตเตอร์มาแล้ว
ไอตัวนั้นที่เราแกะมาแล้วมันมีฐานเลเซอร์หนักๆ
ฐานโหดๆอ่ะ ซึ่งมันออกชินเกตเตอร์ตามมาแล้วนะครับผมต้องถามที่ร้านอีกทีว่าจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าจะเจอสิ่งนั้นเพราะว่าเอ๊ะแต่ทางร้านไม่ได้แจ้งมาว่าของจะเข้ากลายเป็นว่าดันเจอ2กล่องนี้แทน
ไม่เอาอะไรเข้ามาเอาให้เซียนคนเดียว
อะไร
อ๋อขอบพระคุณมากครับ <laughs> ย้ายอ่ะซึ่งอันนี้เราอาจจะงงนิดนึงนะครับเพลินว่าจะมีแฟนคลับ เรียกแฟนคลับได้ไหมเป็นลูกค้าร้านรุ่นอาวุโสท่านหนึ่งท่านบอกว่าอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ที่ติดชื่อเดียวกันกับมาคอสในเมืองนอกคือโรโบเทค แต่ว่าด้วยความที่การ์ตูนเรื่องนี้มันเก่าเก่าจริงๆผมจำเรื่องราวอะไรไม่ได้แต่รู้ได้แค่ว่าตัวพระเอกของเรื่องจะขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัวชุดเกราะเขาเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะกลายมาเป็นชุดเกราะให้เขาใส่ด้วย
ได้ 2โหมด
ซึ่ง ใช่ซึ่งตอนนี้ผมจำได้ว่าตอนนี้งานของเล่นเนี่ยออกมาหลายลายมากจำได้ว่ามีทั้งสีแดงสีฟ้าสีเขียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นคันสีเขียวนะครับแล้วก็ส่วนแบรนด์เนี้ย แบรนด์ที่ทำเนี่ยครับก็คือค่ายแบรนด์ก่อนหน้านี้ที่เอามาจากแอนิเมชันญี่ปุ่นจีนที่เป็นชุดเกราะพี่จำได้ไหมแล้วมีโชคอ่ะ
จำได้
นะครับแต่อันนี้คือยี่ห้อเดียวกัน
ก็โมโชเหมือนกัน
ใช่ครับผมแล้วก็ ลิขสิทธิ์นะครับถูกต้องหมดเลยนะครับ
โคตรหนักเลย
มาจากคันชิโร่ด้วยนะครับ
โคตรหนักเลย
และหนักมากผมก็งงว่าทำไมถึงหนัก
คือเมื่อกี้ตอนยกค้างอย่างเงี้ยโคตรหนักเลย นึกในใจเมื่อไหร่แม่งจะพูดจบสักที <laughs> โคตรหนักเลย
เอามา
เดี๋ยวเราแกะให้ดูกัน สำหรับคนที่ ตัดสินใจว่าจะตามรอยเซียนนะครับที่ร้าน D Toys เขามีราคาเท่าไหร่ครับพี่ไก่ครับ 6,000 ถ้วนๆ เหลือกล่องสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเกิดมาแล้วหมดก็โอเคช่องทางธรรมชาติที่ท่านมี
เหลือกล่องเดียว
และสำหรับช่องทางธรรมชาติในการซื้ออุปกรณ์ IT นะครับผมแนะนำที่ Advice เพราะที่นี่เนี่ยนอกจากอุปกรณ์ IT แล้วตอนนี้ part มือถือเขาก็แข็งแรงมากๆ มีสมาร์ทโฟนหลายรุ่นเลยทีเดียวให้คุณได้เลือกซื้อเลือกสรรและแน่นอน โค้ด NECROSS ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ ถ้ากรอกก่อนกดชำระเงินเนี่ยคุณก็จะได้ส่วนลดแบบจุกๆไปเลย เขามีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะครับ 3 ชั่วโมงถึงมือแน่นอน เพราะเขาคือ Advice ศูนย์รวมสมาร์ทโฟนไอทีจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
เฮ้ยทำไมตัวมันใหญ่กว่าไอ้นี่จังวะ
โอ้โหตัวแม่งเบ้อเร่อเท่อเลยว่ะ
โอ้ตายละโอ้ขอโทษครับ
มันเหมือนเป็นการ์ตูนดีไซน์ยุคเก่าอะคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
มันดูแบบมันก็เลยดูแบบ plain ๆไม่ค่อย รู้สึกว่ามันมีจุดเด่นอะไร
สีจืดๆด้วย
จืดๆสีก็แบบว่าเขียวๆขาวๆ แต่หนักหนักอึ๋งส่วนอันนี้ก็มอไซค์
<laughs> มันให้มาทั้งคันอย่างนี้แหละ
อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราลองยกมาข้างล่างเป็นฐานข้างล่างน่าจะเอาออกได้ก่อนอึ๊บ
แต่อันนี้คือฐานสไตล์โมโชก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับมันก็จะมี
ข้างล่างโชว์ฐาน
magnet ดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บซึ่งอันนี้ถอดได้นะแล้วก็เลื่อน
ข้างหลังมีของแต่งอยู่ด้วยครับข้างหลังมีของแต่งอยู่ พวกชุดของแต่งเขานะครับ
บงปืนนะครับผมก็นี่เลยมาเรามาดูไอ้เมนหลักกันเลยดีกว่า
ใช่แต่เนื่องจากพอเป็นคนแล้วอ่ะแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้เวลาเอาไปเล่นด้วยกันกับงานอื่นนี่ก็ลำบากนิดนึงเหมือนกันนะฮะ
จริง
เพราะตัวเขาใหญ่ฉีกออกมาเลย
แล้วก็
เท่ากับหนึ่ง
เวลาประกอบอ่ะตอนที่มอไซค์เป็นหุ่นอ่ะมันค่อนข้างซับซ้อนนะ
เท่ากับว่าสเกลก็น่าจะประมาณ1:6อะครับโดยประมาณ1:1:6ไม่ก็1:7ประมาณนี้
ฮอตทอยอะ
ถึง 6ป่ะวะ
เกือบ
ผมว่าไม่ถึง
ไม่ถ้า6กับฟุตหนึ่งมันจะประมาณนี้ อันนี้อาจจะประมาณ1:7 1:8
เออพอเห็นร่างนี้แล้วคุ้นๆเลย
ใช่ครับเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะ
ผมว่าคุ้นร่างมอไซค์ที่มันมีครึ่งเดียวอะแล้วข้างหน้าเป็น้
โอ
เหล็กตันๆแล้วเหล็กตันๆ
โอ้
แต่มันหนักที่ตัวคน
แล้ว
โอ
ว่ะ
เบาเลยเห้รอ
ตอนแรกนึกว่ามอไซค์หนักแต่หนักที่คน
โอ้ โหหนักครับหนักหนักเลยหนักใช้ได้เลยฮะ อันนี้เหมือนน่าจะจริงๆจริงๆอันนี้น่าจะเป็นหัวที่เป็นหมวกจริงๆเพราะเขาสามารถเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นไอ้นี่ได้นะฮะ
ไหนเปิดสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หันโชว์กล้องสิไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันดูเหมือนเปิดไฟได้เลย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ
ไฟวีวอไฟวีวอ
เออไฟวิวอไฟเบรกอะไฟเบรก
ก็ข้อมือเหล็กนะครับก็ใช้จาก เขาเรียกอะไรนะครับตัวไอ้นี่ pattern เก่าของดั้งเดิมที่ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คุ้นตากันดีไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ส่วนตัวขาเนี่ยเป็นโช้คเพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยใส่ชุดเกราะเอาไว้ตลอด นะครับนี่ฮะแล้วก็แรงบิดแต่ว่าอันนี้แอบนิดนึงก็คือ ในโซนตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆเล่นดูนะครับเวลาในการบิดในการหันเพราะว่าตรงนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อย เนี่ยเห็นปะ
ไม่สุดเหรอ
มันจะติดมันต้องค่อยๆดู
ยก
ต้องค่อยๆดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วน
อ๋อเหรอยกขาได้เตะได้ไม่สุดเหรอ
เดี๋ยวต้องดูส่วนอันนี้เป็น pattern เดียวกัน pattern เดียวกันกับของเล่นโดยทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีตรงนี้อะไรพิเศษยังไงมาก นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเฟืองมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เราเห็น นะครับผมโอเค
แล้วมันเปิดเป็นหน้าคนได้ไหมเซียน
เปิดได้ครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นในคู่มือเดี๋ยวผมขออนุญาตดูคู่มือก่อนเพราะมันติดค่อนข้างแน่นอ๋อเขาให้ดึงข้อขาออกมาเลยแล้วค่อยยกมันสวิงขึ้นมาครับ
อ่า อ๋อ
อันนี้ต้องระวังนะครับต้องเช็ค
โอเค
นี่ดูดิป้านได้ขนาดนี้
อ่า
นะครับผมต้องเช็คดีๆนะครับเวลาขยับในจุดต่างๆเปลี่ยนมือได้ปืนนะครับมี 2-3 โหมดอย่างนี้รถ นะครับมอเตอร์ไซค์หันมาเป็นยังไงแล้วถอดชิ้นส่วนออกหมดแล้วเอามาประกอบที่ตัวนะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ สักครู่นะครับผมกำลังดูหน้าเมื่อกี้ที่เขาเปิดหน้าเอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
มันควรจะอยู่หน้าแรกๆเลยป่ะไอ้หนุ่ม
งงเหมือนกันอันนี้โหมดพับรถนะครับเพื่อจะ
เลื่อนไปดูตอนประกอบเสร็จเลยดิอยากดูตอนประกอบเสร็จอะว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหน
เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับมันจะเป็นตัวแบบนี้
ดูผิดเล่มเปล่าพี่ที่เปิดหน้า
ทำไมวะ
มันมีกี่เล่มอะ
ไม่รู้ ไม่มีเล่มเดียว
มันก็น่าจะมีเล่มเดียวป่ะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ยพี่ไก่หาข้อมูลให้ลูกพี่
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ผมเจอครับ
เป็นซีรีส์เหมือนภาคต่อกับบูมกับมาคอสนะครับ ดูจากเมื่อกี้เขาไปอ่านย่อยๆนะ
อ๋อมันเป็นซีรีส์รวมมาครับพี่เนี่ยอันนี้คือกล่อง DVD ที่รวมซีรีส์มาคอสเข้าด้วยกันพี่หันไปให้จอผมหน่อยโทษนี่
อ่า ถ้ามี3ตัว
ครับผม
คืออะไรมันคือมาจากเรื่องมาคอสเหรอ
เป็นน่าจะเป็นจักรวาลเดียวกันหรือเปล่า
ว่ามา จากลิขสิทธิ์น่าจะอย่างนั้น
อาจารย์คนเดียวกัน เออนี่ไง
อ๋อต้องงัดตรงนี้ลงก่อนแล้วก็ถึงหลังจากนั้นค่อยเปิดขึ้นนะครับ
เรามาดูหน้าตาใต้หน้ากากของเขากัน
หุ้ยงานมันสวยเหมือนกันนะ
สวย
เขาบอกว่าให้เปิดตรงนี้ออกก่อนนะฮะ
ล็อกปาก
เปิดตรงล็อกปากสักครู่นะครับมันต้องงัดล็อกปากออกมาก่อน
กึก กัก กึก
เอ๊ะ
กัก
มันยังไงวะ
A few moments later.
ได้แล้วได้แล้วกึก
เฮ้ย ยอ โหตาลอยเชียว
หล่อป่ะ ตาลอยเพราะอะไรนอนน้อย
ตาลอยจริง อ๋อมันไม่ใช่ตาลอยแบบอย่างนั้นมันเป็นเพราะต้องมองอย่างนี้ ต้องมองอย่างนี้ ต้องมองเหนือขึ้นไปอีกนิดนึงโอเคแล้วก็
มันเปิดได้อีกไหมหรือว่าได้แค่นี้สุด
ไม่ได้แค่นี้เลยครับได้แค่นี้เลย นี่พยายามงัดขึ้นมาให้แล้วอ่ะ
อ๋อนี่ไง
น่าจะโบราณหน่อยๆนะครับหน้าเขาจะเป็นโบราณนิดนึง ซึ่งผมชอบส่วนตัวผมชอบเพราะมันเป็นคลาสสิกดี
แต่ว่าสีหน้าเขาก็ไม่ได้ไล่เฉดไล่อะไรให้เลยก็ plain สีเนื้อ plain มาเลย
นะครับ ไล่อะไรพิเศษ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
ตาเตอก็แบบไม่มีประกายเลย
ใช่ครับผมโอเคนะฮะ
เพราะเน้นปิดหน้ากากไง
ใช่เน้นตอนปิดแล้วก็ตอนประกอบกับมอไซค์
แต่เขาก็ทำมาให้นะ
ถูกต้อง
เป็นนงเพนหน้า
อ่ะโอเค อันนี้คือตัวคน ให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
แหม่เพ้นเถอะทั้ง 6,000
คลาสสิกดีว่ะชอบ ผมอยากได้ของเล่นแนวนี้มาตั้งนานละ มาจังหวะนี้เลยก็ถือว่าเจ๋งดี
จริงเหรอ ผมว่าพี่มี passion ในการซื้อ ของอะไรพวกนี้เลยว่ะคือพี่ไม่เคยหมด
ชอบของคลาสสิกหน่อยจริงตามที่พี่อิ๋วบอก น้ำหนักไปอยู่ที่ตัวคนหมดเลย
ใช่มอไซค์เบาหวิว
มอเตอร์ไซค์จะหนักแค่ในโซนนี้ แล้วส่วนนอกนั้นที่เหลือจะเป็นพลาสติกนะครับ คันก็ใหญ่นิดนึงเพราะต้องมา support คนนี้ที่สามารถขึ้นมาขี่ได้นะครับล้อหมุนได้ครับ
เฮ้ยดูมีเสียงด้วย แล้วล้อหลังอะ อ๋อไอ้ล้อหลังมันติดอันนี้เดี๋ยวค่อยเอายัดคืน อันนี้ขาตั้งแน่เลย
ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ท่อเทอร์ข้างหลังก็ดีไซน์ดีดีไซน์ได้เหมือนรถอวกาศหน่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือดีไซน์เมื่อย้อนกลับไป40 ปีโดยประมาณ
ก็ถือว่าทุกวันนี้ถ้ามีมอไซค์แบบนี้แม่งก็ล้ำมากๆนะเอาจริงๆ
จริงจริงจริงนะครับ
ดูดิดูแฮนด์นัวไซด์ดิ
เสือหมอบ
ใช่ครับแล้วก็
เหมือนจักรยานเสือหมอบ
แน่นอนว่าเขาน่าจะพับแล้วก็เอามาใส่เป็น backup นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวบางไอ้นี่บางคนนะไอ้นี่กันหน้ากระจังหน้า โอ้โห
มีฝาถังน้ำมันด้วย
ใช่ครับก็เก็บรายละเอียดดีครับ เรียกว่าโอเคเลย
งานถูกใจไหม 6,000 บาทให้กี่คะแนนตัวนี้ต่อไปนี้ผมจะถามพี่ทุกครั้ง
<laughs> ทำไมต้องถามกันขนาดนั้น
ไม่รู้อ่ะครับ First Impression ให้กี่คะแนน
คือสมัยก่อนตัวนี้มันฉายที่อเมริกาแต่ว่าการ์ตูนญี่ปุ่นมันไม่ได้รับการยอมรับในอเมริกา เป็นมาคอสมันก็เลยแบบไปตัดต่อยำซีรีส์รวมกันกลายเป็นแฟรนไชส์ชื่อโรโบเทค
อ๋อ
เอาทั้งมาคอสทั้งอันเนี้ยไปรวมยำรวมกันอะไร3เรื่องเลยแหละ
อ๋อเหรอ โอ
ใช่ แล้วเลยชื่อว่าโรโบเทคเป็นฉายที่อเมริกา
้
จริงๆจริงๆเรื่องข้อมูลเนี้ยเหมือนเคยได้ยินตอนที่ไหนสักที่หนึ่งเขาอธิบายเรื่องว่าทำไมลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นไปอยู่ที่ไอ้ญี่ปุ่นไปอยู่อเมริกาแล้วเป็นแบบนี้พี่
ไม่ต้องพูดถึงยุคนั้นก็ได้เอาแค่ยุคที่เราทันอย่างยุค Power Ranger อ่ะ
ครับ
ที่เอา footage ญี่ปุ่นไป
พยายาม
มันก็คือมาคอสแหละแต่ก็เอาไปตัดยำกับไอ้นี่จนเป็นโรโบเทค
ครับ
เป็นซีรีส์ขึ้นใหม่
เออ
แต่อยากรู้ว่าไอเนี้ยญี่ปุ่นชื่อเรื่องอะไร
เมื่อกี้คุณ
คุณลุง
อะไรนะ
เฮียเขาเรียกเฮียพี่กาเขาเรียกเฮีย
เขาเรียก
เรียกคุณลุงก็ได้
คุณลูกค้า
ก็คือคุณลุงอ่ะ
ร้านเนี้ยเขาพูดชื่อเรื่องออกมาแล้วด้วยแต่ผมก็แวบหนึ่งแล้วเอ๊ะ จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่เอาเป็นว่า อันนี้ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกถ้าในวงการเกมก็คือนึกถึงล็อกแมนแล้วกันครับตอนนั้นล็อกแมนตัวที่เป็นเด็กๆอ่ะแล้วยิงเนี่ยไม่อินเขาเลยต้องไปเปลี่ยน artwork
เป็นตัวผู้ใหญ่
หน้าปกเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนั้นให้เข้าใจอย่างนั้นแล้วกันนะครับอันนี้ก็คงโดนอิทธิพลไม่มากก็น้อย
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อมูลนะคอมเมนต์บอกเราแล้วก็บอกเพื่อนๆแฟนๆรายการเอาไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ
ด้วยหน่อยเพราะว่าด้วยอายุแล้วผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการตลอด
คือไงคุณก็เกิดไม่ทันเหรอ
ผมว่าผมน่า
โอ้โหไม่ใช่ฉายยุคไดโนเสาร์หรือไงเนี่ย
อุ้ย
ไม่ใช่
ก็ระดับเฮียที่ให้ข้อมูลก็คือบวกกับพี่โอไม่รู้กี่ปีอะ
จริง ใช่
เป็นรุ่นพี่อ่ะเป็นพวกรุ่นพี่ๆอ่ะรุ่นพี่ๆที่เขาดู
60โอ้โห
เฮียคือคุณลุงเขาอายุ 60อ่ะ
เฮีย 60 แล้ว
ของผมอาจจะมารุ่นปลายแล้วของคุณพี่เขาคือเขาเรียกถ้าภาษาผมจะเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยรุ่นที่แบบว่าการ์ตูนเพิ่งเริ่มฉายขาวดำเลย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คุณลุงเขาน่ารักนะ
ใช่
คือเขาแบบเขาดูเป็นคุณลุงอายุมากที่แบบเขายังมาซื้อหุ่นยนต์ซื้ออะไรกลับไปเล่นอ่ะ
ซื้อยังเล่นอยู่เรื่อยๆ
แล้วตอนที่ระหว่างพี่เห็นคุณลุงอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าเฮียพี่โอ๊ตแม่งคงก็ประมาณนี้แหละอะไรเงี้ย
ก็จริงก็จริงก็จริง
ถ้าเกิดร้านนี้
ทำสีด้วยเหรอครับ
ถ้าร้านนี้ยังเปิดจนถึงเซียนอายุ60นะกูว่าแม่งภาคีสะพานเหล็กก็ยังมีต่อไป
ความจริงไม่ได้หนักที่ตัวหุ่นหรือตัวคนครับหนักที่ฐาน
ใช่แต่ฐานหนักจริงหนักที่สุดเลย
ก็เอาไว้เพื่อให้ความคงทนแหละเพราะว่าเมื่อกี้จากในรูปเขาอะคือเสาเนี่ยค้ำให้ยืนลอยได้เลยอะ
ใช่เพราะเสามันก็เป็นเหล็ก
โหดมาก ใช่นะครับอ่ะโอเคมาเก็บตัวที่หนึ่งของผมก่อน
เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปกันครับพ่อหนุ่มพ่อสาวทั้งหลาย
อ่ะตัวต่อไปครับอันนี้เป็นโทบีคังเงะนะครับการ์ตูนเก่าเหมือนกันอยู่ในยุคของสมัยนู่นเลยครับก๊อตมาสมัยอะไรพวกนั้นนะฮะอันนี้จากค่าย Sky X Studio นะครับ ตัวเล็กกว่าที่คิด โอเค
ทำไมของเขาไม่กูทำมันเหมือนไอ้นี่ไงนายฮ้อยไง ไอ้นี่เอาวงในไง
โอ
ที่เขามอง้จิกๆกล้องแล้วเขาไม่กระพริบตาพวกเขาเก่งเหมือนกันนะ
กล่องบุบ หน่อย
เขาเก่งกันนะ
กล่องบุบหน่อยเดี๋ยวก่อนโอเคเดี๋ยวได้แล้วนี้
โทบิคังเงะนี่มันเป็นตัวแบบเป็นตัวนินจาเพียวๆเลยปะมันไม่มีลูกสมุนอะไรออกมาเลยปะ
คือจริงๆจริงๆตามเนื้อเรื่องอ่ะผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือว่าเขาจะต้องมีหุ่นที่เป็นเพื่อนเขาอีก3ตัวแต่ไม่
มีเสือมีนกอะไรของมันอ่ะ
ตัวโทบีคาเงะถ้าผมจำไม่ผิดต้องถามพี่อาร์ตด้วยว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครขับนะมันเป็นหุ่นยนต์ที่เหมือนเป็นระบบ AI ตัวมันเองเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บคนที่ขับต่างหากมี3ตัว
เออมันเป็นตัวมันเอง
อันนี้เล่นหุ่นยนต์หรือ Android ตอนนี้ หรือไซบอร์ก
ไซบอก
<laughs> ใครงงไปดูไฟเดย์นะทุกคน
ครับผมไปดูไฟเดย์ครับ
ครับผม
อ่ะซึ่งเจ้าตัวโทบีคังเงะครับจะมีหุ่นอีก3ตัวสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง
แต่ตัวเนี้ยเคลื่อนที่ auto
ใช่
แต่ไอพวกที่คนขับก็คือพวกสัตว์ของมันถูกป่ะ
ถ้าจำไม่ผิดใช่ครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันอิสระถึงขั้นว่าในเกม Super Robot อ่ะยังต้องเลือกคือเพราะเขาเป็นตัวเดียวแต่เขาสามารถรวมร่างกับสีแดงก็ได้สีน้ำเงินก็ได้หรือสีเหลืองก็ได้
อ่า อ๋ออ๋อ
แล้วพอเข้าไปรวมอ่ะจะกลายไปเป็นสัตว์เทพ
อ่า
ซึ่งแต่ละสีก็จะกลายเป็นสัตว์ต่างๆกันแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละประเด็นก็คือว่าเจ้าตัวโทบีคังเงะเนี่ยออกมาตัวเดียวก่อนแล้วผมพยายามดูข้อมูลแล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวอื่นมาอีกไหม
พวกสัตว์มันใช่ไหม
ใช่
อ่า
นะครับ
ไปดูกัน
ตัวกล่องมันเล็กกว่าที่คิดนะผมนึกว่าค่ายนี้จะทำตัวใหญ่กว่านี้
แต่เล็ก
กล่องดำ
ใช่ครับตัวดำกล่องดำ
ดูพรีเมียมดีว่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่ไปโอ้โหตัวเต็มจอเดี๋ยวตอนแรก
ตัวใหญ่ว่ะ
มาเป็นดุ้น
กูเข้าใจว่าตัวจะเล็ก
ตัวเล็กแค่
โอ้ยตายแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่มิดเลยนี่คือจะขอบอยู่แล้วนี่
เรียกว่าเต็มพื้นที่เลยทีเดียว
เต็มพื้นที่เลยดีกว่าโอ้โห
โอเค
ถ้าตัวอย่างนี้โอเคผมฟันธงเลยนะผมว่าเขาไม่น่าจะมีตัวไอ้นี่แล้วล่ะลองนึกภาพนะอันนี้จะเป็นแค่แกนกลางพี่มันจะพับแขนพับขาแล้วใช้แค่ตรงเนี้ยไปประกอบกับหุ่นอีกตัวหนึ่งให้กลายเป็นนกอ่ะตัวหุ่นนกจะต้องตัวขนาดไหนวะ
อ่า อ๋อโอเค
ผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะว่าคงจะจบแค่นี้เฮ้ยเอาแล้วพี่ไก่บอกมีอยู่แล้วชิเป่งแล้วเดี๋ยวนะฐานล่างนะครับอ่ะ
ก็เป็นฐาน
โอ้สวย
เฮ้ยถังสวยว่ะ
โอ้ยสวยสวยฐาน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว stop นะ
อ่า
ไอโลโก้มันเนี่ยมันสกรีนผิดหรือว่ามันเป็นแบบนี้วะ
ทำไม
ทำไม
มันเหลื่อมเห็นปะ
เห็นปะ
อ๋อเออว่า
อ๋อมันอาจจะนิดนึงว่ะพี่ QC ว่ะ
เออเออ
ผมไม่แน่ใจว่าโลโก้มันตรงจงใจสกรีนเหลื่อมหรือว่ามัน
อ๋อ
เห็นไหม
เออมันเหลื่อมแค่ฝั่งขวาด้วยนะ
เออ
อาจจะเป็นไปได้มั้งครับ
หรือมันเป็นอย่างนี้วะ
ของแบบยุคไอ้นี่ไง สกรีนให้เหมือนยุคก่อน
อันนี้เป็นอย่างนี้
โอเคแสดงว่าสกรีนเบี้ยว
เออมันเบี้ยวฝั่งขวา
แต่ก็ดู art ไปอีกแบบนึงโอเคปลอบใจตัวเองเท่าไหร่นะครับพี่ไก่อันนี้
ไม่ได้ทำราคาไว้350คนเดียว
อ๋อเหรอ
โอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ของมันขาด
แต่ก็หลายพันอ่ะ
ของมันขาดไปแล้วได้ครับแล้วก็อันนี้เป็นฐาน
ก็หลายพันแต่สกรีนเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไร
เดี๋ยว <laughs> ประเด็นคือว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะมีดาบนะครับมีธนูเป็นอาวุธของเขานะครับเป็นอาวุธหลักอันนี้มีเอฟเฟกต์อาวุธของเขาด้วยแฮะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ปืนกระสุนลูกปลายเหรอ
ใช่ปะ
ไม่รู้
ดาวกระจายอะไรอย่างงี้ปะ ระเบิดควัน ระเบิดเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวนะ
ตะปูอ่ะ
อ๋อ
ตะปูเรือใบอะไรพวกนั้นน่ะ
โอ้
ดูข้อมือฮะ
แหมพี่ก็ ลงพื้นขาวพื้นดำอะไรเห็นอาวุธนี้ง่ายก็ได้แหมไปลงซะอย่างนี้มองรายละเอียดยากเหมือนกัน
<laughs> มึงจะเอาข้างหลังมาเป็น background ทำไมวะ
กลัวไม่สวยไงกลัวไม่ซ้อน
โอ้ยโอ้แล้วแม่งเป็นทุกหน้าเลยโอ
แล้วมันทำทุกหน้าเลยนะ
อ๋ออาวุธไอ้นี่ที่อยู่ข้างตัวเขา
้
อ๋อยิง
ยิงกระจาย
ยิงระเบิดลูกปลาย
อุ้ยตายแล้วต้องกลับไปเล่นภาคอะไรนะ Impact ป่ะ
โอ้โหจำไม่ได้เลยแม่งน้อยมาน้อยภาคมาก
Super Robot สักภาคนึงอ่ะ ต้องกลับไปเล่นละไม่งั้นแล้วดูไม่ออก
แล้วคู่มือบางเฉียบเลย
คู่บางเชียบ
ก็มันไม่มีอะไรอ่ะเพราะแกะมามันก็
มันก็
เรียบร้อย
จับท่าเล่นได้เลย
สมรู ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะตัวเมื่อกี้ให้กี่คะแนนอ่ะคุณยังไม่ได้พูดเลย
ตัวเมื่อกี้เหรอ 7.58 มาเนี้ย
7.5 อ่ะแล้วตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้
เริ่มจากฐานสกรีนเบี้ยวก่อนเลย
เดี๋ยวต้องให้เขาเล่นตัวก่อน
อ๋ออุ้ยอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เล่นตัวอีกเลย
อ๋อไม่ได้เล่นคนละเล่นตัว
เบี้ยว เออเราไม่เคยแกะของสกายสตูดิโอเลยใช่ปะ
ไม่เคย
เคยแกะไปแล้ว
ตัวอะไรอ่ะพี่
มาชินก้า
แล้วก็ส่งเคมไป
ใช่แล้วเคลมไม่ได้ด้วย
อ๋อเหรอ
โรงงานไม่ตอบกลับ
โอเคนะครับก็อันนี้ โอ้มีอาวุธของเขานะครับมีมือเปลี่ยนเป็นอาวุธของเขาด้วย
ผมงงจังเลยว่าไอเนี้ยแม่เหล็กเนี่ยคืออะไร
แบตเตอรี่ถ่านน่าจะ
ทาน
อ๋อถ่านเหรอนึกว่าแม่เหล็กโถ
ถ่านนะครับใช่ครับ แล้วก็มือในแต่ละแบบนะครับ
อ่ะแสดงว่าอย่างนี้ก็ต้องมีไฟละสิพ่อหนุ่ม
ชูริเคนเนอะ
แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนล่ะพ่อหนุ่ม
แล้วก็ เดี๋ยวต้องมาดูกันตรงตาใช่ไหม
ตาไง ตาปะเนี่ยมันมืดๆอยู่อะ
เออก็น่าจะเป็นแค่ตาแหละ
เนาะ หรอเสียดายจัง
โอ้น้ำหนักแปลกดี น้ำหนักแปลกดีครับก็เป็นเหล็กนะครับน้ำหนักก็พอได้อยู่
ตัวมันไม่ได้หนักมากอ่ะ
ตัวไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็โอเคนี่ไง
อ่า
ไปเลยต้องเปิดสวิตช์ดิผมว่ามันมีถ่าน
หัวโล้น
อ่ะมาเดี๋ยวผมช่วย ปึ้งอ่ะ
ไม่มีพี่มันไม่ได้ใส่
มันไม่มีไม่ได้ใส่
อ๋อโอเค
เนี่ยมันต้องเอานี้ใส่อะไรเงี้ย
ใช่แต่ใส่แล้วถอดยาก
ค่ายนี้ก็คือเหมือนที่เราเคยแกะมาก่อนหน้านี้ ทุกอย่างจะชิ้นใหญ่ แล้วทุกอย่างจะ mechanic simple มาก จะไม่มีอะไรเป็นแบบว่าวุ่นวายเยอะ
จริง
เออนะครับ
เพราะว่าตัวต้นดีไซน์มันก็ไม่ได้วุ่นวายนี่แหละต้นตำรับมันอ่ะ
โห เก็บรายละเอียดดีนะดูดิ
เออ
เออสวยว่ะเออเออ
ซึ่งจริงๆเวลาเราดูในการ์ตูนเราแทบจะไม่ค่อยเห็นเพราะมันจะถูกซ่อนไว้อย่างนี้
ไอ้หนามหนามานะ
ใช่ใช่ใช่มันแสดงความเป็นนินจาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เออ
แล้วก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกข้อแขนข้ออะไรจะแบบง่ายๆ ว่ากันตรงๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ค่ายนี้แต่ว่าแข็งแรงแล้วก็ทนทานพอสมควร นี่นะครับ อย่างนี้
ผมอยากดูตัวมันอ่ะมันก้มมันเงยมันงอมันบิดอะไรได้ยังไงบ้างอ่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สักครู่หนึ่ง
เพราะว่าดูตรงตัวมัน body มันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะ
อ๋อ ด้วยการบิดใช่ไหม
เออเนี่ย
อืม
เห็นไหม อ๋อเฮ้ยมันก็พอจะงอได้นี่นี่ไง
โอ้ยงอ
ไหนเดเซียนจับตรงๆให้กล้องดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
สวยเลย สวยเลยนี่
งอได้เยอะอยู่ครับ
โอเค เอ
โอเค โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
อได้อยู่บิดซ้ายบิดขวาที่บิดซ้ายบิดขวา
โอ้บิดซ้ายบิดขวานี่สบายเลยครับ เพราะว่า
อ๋อแกนมัน
เกลียวตรงกลางตรงแกนมันอยู่ตรงกลางเลย
ได้300เลยเฮ้
ทำไมครับ
360 องศา
อ๋อ
คาดหวังเหรอ
อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ชงหวาน
ชงอะไรวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก่อน
ๆใครจะไปนึกว่ามีสาระล่ะ เออ
<laughs>
ข้างในเขามีทำสีหน่อยนึงนาเนี่ยถ้าก้มดูดีๆเนี่ยเห็นไหม
เออเนี่ยดูดิ
เนี่ย
อ๋อ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น
นิดนึง
mechanic ที่ปล่อยเป็นอาวุธออกมาตรงนี้นะครับ
อ๋อเออแต่ mechanic เจ๋งว่ะ
อ๋อ โอ
พองอ้ขาแล้วมันกลายเป็นเปิดไอเนี่ยเปิดหน้าขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ
ครับผมนะฮะ
เฮ้ยเฟี้ยว
ปลายเท้าก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ม
อันีนี้ก็
แม่เหล็กไหมปลายเท้าไม่มี
ไม่มีครับ แต่ว่าสามารถงอปลายได้อย่างนี้เลย แล้วก็ขยับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะดีไซน์เหมือนกับ ที่เขาผูกเชือกตรงขาของ
นินจา
นินจานะครับ ตะข่ายนะครับ ก็ประมาณนี้เพราะเขาเป็นนินจานั่นเอง ก็ประมาณนี้
อ่ะไอตัวเนี้ยถือว่าเคารพต้นฉบับไหมหรือว่าดีไซน์ฉีกจากต้นฉบับไปเยอะไหม
โห เคารพอยู่ครับ
โอ้คืออะไรเป็นรอย
อืม สี
สีเป็นรอย โอเค defect จากโรงงานนี้ค่อนข้างเยอะใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะ
ตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วว่ะ
เหรอ
ก็ตัวที่แล้วที่เราส่งเคมไปไง
อ๋อแล้วเคไม่ได้
ใช่
แล้วตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนเดิมขอกล้องดูรอยหน่อย เนี่ยคุณ รอยเยอะทีเดียวอ่ะ
โอ้
เนอะนะ
เออ
รอยเยอะนะ
ต้องระวังนะครับอันนี้
แต่เมื่อกี้สัก7นี่กูว่าน่าจะเหลือสัก2 1
เฮ้ย น้อยไป
อ๋อเหรอ
เอออันนี้ตัวโปรดเขานะ
ไม่หรอกผมว่า ผมต้องเอาไปเล่นอีกสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่า เออยอมรับว่า first impression มันผิดหวังนิดนึงก็คือเรื่องนี้
อืม
เรื่อง defect ใช่ไหม
เรื่องการลงสีใช่ครับ
defect มันเยอะ
เพราะฐานละหนึ่งสีเลอะอีกหนึ่ง
สีมันเหมือนถลอก
แต่ความใหญ่และสะใจของตัวนี่คือไม่ถือเลยครับ ก็ถือว่าดีจริง ๆ แหละ
กี่คะแนนกี่คะแนน
อืม แล้วคุณผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงนะครับระยะยาวผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงด้วยฮะ ก็คือตรงเขาเรียกอะไรดีอะ ตรงผ้าที่เขาใส่คลุมเนี่ยครับ
ท้ายทอย เนี่ยคุณก็ยื่นให้กล้องดู
เนี่ยครับคุณผู้ชมคิดว่าเขาทำมาจากวัสดุอะไรครับ
พลาสติก หา เชด
นี่แหละครับและนี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
บ้า อุ้ยแล้วในระยะยาวมันจะแตกไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ นี่แหละ
มันเหมือนมันยางๆไง
ใช่ครับผม
แล้วพวกวัสดุพวกนี้มันเสื่อมง่าย
ใช่ครับผมนี่แหละฮะก็เอาเป็นว่าส่วนคะแนนผมให้สัก7แล้วกันแต่ประเด็นก็คือ ผมว่าต้องไปลองดูกันแต่ค่ายนี้จริงนะครับผมว่าจากตัวที่แล้วแล้ว Sky X Studio เดี๋ยวผมต้องลองกับ Getter Robo มีคนทักผมมาบอกพี่ลองยังครับ Getter Robo เดี๋ยวผมต้องไปลองดูซะหน่อย
หมายถึงว่าซื้อมีแล้วให้กลับไปรื้อที่บ้านงี้
ไม่ใช่ผมยัง
กำลังจะออกงี้
ผมไม่ได้ซื้อตอนนั้นไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรมันออก Black Getter ไปแล้วด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมขอไปลองดูซะหน่อยนะครับน่าสนุกในความหมายผมคือแบบไม่รู้ว่าจะเจอ defect อะไร เพราะอันนี้ขนาดอันนี้กล่องใหม่ๆเลยเพิ่งแกะมาให้ทุกคนดูด้วยเนี่ยเจอ reflect ไปแล้ว2จุด
เห็นพร้อมกัน
ใช่นะครับผมแล้วถามว่าถ้าเรื่องนี้ทำยังไงเพราะมีคนทักหลังบ้านผมบ่อยก็คุยกับทางร้านเลยครับว่าสามารถส่งเคลมได้ไหมถ้าสมมุติทางร้านบอกว่าส่งเคลมไม่ได้งั้นเราจะรับไว้ไหม ซึ่งอย่างในกรณีเคสนี้ผมก็คงต้องไปคุยกับน้องว่าเราสามารถแต้มสีแก้ได้หรือไม่นะครับประมาณนี้นะครับ
และสีที่ดีที่สุดก็คือ ลาดิสสตูดิโอ
ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าประเด็นก็คือเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็ตกประมาณนี้
ลาดิสสตูดิโอ
ชูริเคนก็เอาไว้ใช้เล่นนะครับก็ประมาณนี้มือ นะครับแล้วก็มีมืออาวุธ
ลาดิสสตูดิโอ
โอเคแล้วก็แบตเตอรี่ ก็ประมาณนี้ตัวดูโล่งๆชอบกลเหมือนกันนะพอเวลามาลื้อดูแล้วของเล่นมัน6.57ประมาณนี้แหละ
ก็ 7 คะแนน แต่ว่าอันนี้ก็โอเคร้านนี้แล้วก็ถือว่าเรา complete แล้วในการแกะรีวิวทั้ง2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Robotech แล้วก็ โทบิคังเงะนะครับอันนี้เราก็ต้อง
อันนี้ก็การ์ตูนเก่าทั้งคู่เลยนะการ์ตูนเก่าทั้งคู่เลย
ใช่ เราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องบอกลาแล้วลาดิสตูดิโอ
เอ้ย ไม่เอาเป็นว่าก็ถ้าใครสนใจจะตามยังไงก็ลองศึกษาแล้วเผื่อเรื่องนี้แล้วอย่าลืม
แชร์หน่อยผมรบกวนนะคนที่แบบว่ามีไอตัวลายเนี้ยตัวเดียวกับพี่โอ๊ตอ่ะช่วยแบบบอกหน่อยว่าเฮ้ยเวลาคุณแกะแล้วมันเจอ defect เจอแบบตำหนิอะไรไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้เราจะได้มีข้อมูลว่าอ๋อมันลายนี้มันก็งานประมาณนี้ว่ะอะไรเงี้ย ใช่ไหม
เข้าใจได้เข้าใจได้
คือเราก็ไม่ได้แบบว่าเราก็ไม่ได้ใฝ่หาความ perfect ถึงขนาดว่าแบบห้ามมีเลยนะคือมีได้แต่เราอยากรู้เป็นข้อมูลแล้วกันครับ
น่า นะครับ
ช่วยกันแชร์หน่อย
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราซื้อแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยประเด็นก็คือถ้าเราจะไปขอแกะที่ร้านเนี่ยอาจจะลำบากในกรณีเคสนี้คือผมกระชิงแล้วผมซื้อแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแกะมาให้ทุกคนได้ดู
ใช่
ส่วนเรื่องโพสท่าเรื่องอะไรผมว่าไม่น่ามีปัญหาเลยเพราะเมื่อกี้จากเท่าที่ดู ทุกอย่างน่าจะโอเคหมดยกเว้นแต่ว่า ก็พูดยาก
แต่ดูจากตัวเนี้ยดูจากการที่มันถอดเถิดอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมีตัวต่อละน่าจะมีแค่นี้มั้ง
ใช่ผมว่าตัวนี้น่าจะจบไปหรือถ้าเกิดเขาจะออกซีรีส์นี้ที่เป็นตัวนี่เขาก็คงจะแถมโทบิคังเงะตัวนี้ที่เป็นตัวเล็กที่ใส่เข้าไปอีกทีแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาหรือเปล่าเพราะนะต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมผมเองก็ยังไม่หายังหาไม่ได้ก็คือตัวโทบิคังเงะงาน SOC ยังเป็นงานที่น่าจะ เจ๋งที่สุดอยู่ณปัจจุบันนะครับ